เป็นคนหนึ่งคนที่ไม่ได้ดีอะไร
ข้อความจากเขาถึงคุณ นะคะ เห็น
เป็นคนที่ธรรมดาทั่วไป
หลายๆคนก็ชอบถามนะว่า เขาเขาอยากจะบอกอะไรหนูไหม
บางทีก็ใจร้อนบางทีก็ใจร้ายบางเรื่องก็ไม่เอา
อยากจะบอกอะไรผมไหม อืม อ่ะหยิบเป็นหัวข้อ topic random ซะเลยนะคะ
ไหนเท่าไหร
ใครที่อยากให้แม่หมอทำ random ในหัวข้อไหนเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะหยิบยกขึ้นมานะคะ มา random ให้ มาทำเป็นคลิปให้นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณ Two of Swords Two of Coins Strength Six of Wands Nine of Coins Six of Coins พลังงานเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่โดนเท เป็นคนที่โดนเท อ่ะ เขาอยากจะบอกกับคนโดนเท แบบนี้ค่ะว่า ในตอนนี้เขาลังเล เขาลังเลมากๆ เขาไม่รู้เขาจะซ้ายหรือเขาจะขวาดี ก่อนหน้านี้ อาจจะมีคำพูดร้ายๆแรงๆจากเรา เราเป็นหญิงแกร่ง เราเป็นชายแกร่ง เราเป็นคนที่ เข้มแข็งมากๆคนหนึ่งที่รักตัวเองมากๆคนหนึ่ง ขอขยายว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ห้าไม้เท้าค่ะ ทะเลาะกัน เป็นการทะเลาะกัน อาจจะรุนแรงถึงขั้นเงียบหายจากกันไปเลย นะคะ ทะเลาะกันความเห็นไม่ตรงกัน ขัดแย้งกันเอง อืม ตอนนี้เขาลังเลมากๆ ลังเลในเรื่องที่ว่า จะเอายังไงต่อดีอ่ะ มันเงียบหายไป มันมีการห่างหายกันไป เทกันไปเนี่ย นะคะ หรืออาจจะมีการย้ายออกจากกันเลย จากที่เคยอยู่ด้วยกันอะ เป็นการแยกกันอยู่เลย นะคะ ตอนนี้เขาดูมีความลังเลว่าเขาน่ะ จะ ทักกลับมายังไงดี เขาจะพูดคำไหนกับคุณก่อนดี ข้อความจากเขาคือก็ก็คือว่า ฉันควรจะพูดอะไรกับเธอก่อนดี ฉันควรจะทักหาเธอว่ายังไง อยากคุยด้วย อยากเคลียร์ อยากปรับความเข้าใจ อยากได้รับการให้อภัย ในตัวของเขาอ่ะ คุณมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เนาะ คิงถ้วย และปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่เกิดขึ้นนั่นก็คือปัญหาเรื่องรักสามเศร้าหรือมือที่สามนะคะ อยากง้อ อยากขอคืนดี อืม อยากง้อ อยากขอคืนดี เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดคำไหนกับคุณก่อนดีอ่ะ เพราะว่าเขาบอกเขาก็กลัวคุณจะสวนกลับไปเหมือนกันนะคะ ดูใช้ความคิดมากๆ ดูเครียดมากๆ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง หนักใจอยู่ด้วย แต่ถ้าเขาจะบอกเขาก็จะบอกแค่ว่าเขาอยากกลับคืนมา เขาอยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ให้อภัยเขาได้ไหม มาปรับความเข้าใจและมาโฟกัสที่กันและกันใหม่ได้ไหมนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนะมันดู มันดูเนิ่นนานมาแล้ว มันดูผูกพันกันมามากๆแล้วอะ และเขาก็อยากบอกอีกค่ะว่า เขาอะมักจะนึกถึงภาพเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆกับคุณอะมันชอบฉายภาพเดิมๆซ้ำๆขึ้นมาในหัวเขาอะ เขา move on จากตรงนี้ไม่ได้ค่ะ เนี่ย เขาอยากกลับมา เขาอยากขอคืนดีนะคะ คุณจะให้อภัยเขาได้ไหม คุณจะให้โอกาสเขาได้ไหม คุณจะเริ่มต้นใหม่กับเขาได้ไหม มาโฟกัสที่กันและกันใหม่ได้ไหม เริ่มใหม่ไปด้วยกันนะคะ นี่แหละคือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ